ช้างป่าเรียกตัว ช้างบ้านเรียกเชือก ช้างเผือกเรียกช้าง เป็นเวลาเกือบ 4 เดือนที่แม่ด้วนให้กำเนิดน้องเวหา แสนทรัพย์ บัดนี้ถึงเวลาอันควรแล้วที่แม่ด้วนจะพาน้องเวหา แสนทรัพย์ มาปรากฏตัวอย่างเป็นทางการ น้องเวหาเหลือเวลาแค่ 8 วันจะอายุครบ 4 เดือน แม่ด้วนพาลูกน้อยมาเดินถนนในวันที่ผู้คนขึ้นไปเที่ยวเขาใหญ่ในวันหยุด ช่างเลือกวันปรากฏตัวได้ดีแท้ แม่ด้วนและน้องเวหา มาพร้อมกับแม่พังอีกนางก็คงจะมาเป็นพี่เลี้ยง แทนแม่หางทองที่กลับโขลงไปแล้ว น้องเวหาในวัย 3 เดือนปลายๆ ดูโตขึ้นมาก เดินขนาบข้างแม่ไม่ห่าง แม่ด้วนก้าวขาช้าๆ เพื่อให้เวหาก้าวตามทัน เวหาจะได้ไม่เหนื่อยเกินไป ทั้งด้านหน้าและด้านหลังมีนักข่าว นักท่องเที่ยวและช่างภาพมากมาย ชื่อเวหาตั้งโดยคุณหนูกัญจนา ศิลปอาชา ลูกสาวคนโตของบรรหาร ศิลปอาชา อดีตนายกรัฐมนตรี และคุณหญิงแจ่มใส ศิลปอาชา วันนี้ก็สมใจ FC และอีกหลายๆ ท่านที่เฝ้ารอคอยการมาของน้องเวหา แสนทรัพย์และแม่ด้วน น้องเวหาเกิดวันไหนเวลาใดไม่มีใครรู้ แต่เราพบแม่ด้วนมารอแม่หางทองในเย็นวันที่ 12 มิถุนายน 2566 เพื่อไปเป็นแม่รับเป็นหมอตำแย และวันที่ 16 มิถุนายน 2566 พบแม่ด้วนพาน้องเวหาข้ามถนน ดังนั้นแม่ด้วนจึงให้กำเนิดลูกน้อยในช่วงคืนวันที่ 12 ถึงวันที่ 15 มิถุนายน 2566 ในกรอบเวลา 3 วันนี้ แม่ด้วนก่อนจะออกจากป่าก็ลงคาถาอักขระเลขยันต์เมตตามหานิยมไว้บนหน้าผาก ไม่รู้ไปได้จากสำนักไหนมา